สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ สิพามาเปลี่ยนน้ำพระ แต่ว่าน้ำพระหนูเปลี่ยนไปแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้หนูจะมาเปลี่ยนน้ำองค์เทพ แล้วก็กุมาร นี่จ้ะ หิ้งพระ หิ้งเทพ เป็นห้องนะจ๊ะ เป็นห้องเช่า อาจสิน้อย อาจจะบ่สวยงาม บ่หรูหรานะจ๊ะ น้ำหนูก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเบิ่งน้ำกัน ก็จะถวายเป็นน้ำแดงนะจ๊ะ ถวายเป็นน้ำแดง ตอนสวดมนต์หนูอาจจะบ่ได้สวดให้ได้ยินนะจ๊ะ อาจจะบ่มีเสียงสวดมนต์ให้ได้ฟัง ย้านอิหยังหลายๆ อย่างหนูก็บ่รู้คือกัน กฎของยูทูบอิหยังหรือเปล่า หนูก็บ่เข้าใจ แต่ก็ให้เบิ่งว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งหนูเฮ็ดหยังแหน่ หลังจากที่ซักผ้าทำความสะอาดห้องแล้ว อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว หนูก็จะมาเปลี่ยนน้ำพระ ส่วนมากหนูบ่ค่อยได้เปลี่ยนวันพระดอกจ้ะ ส่วนมากหนูก็เปลี่ยนว่าน้ำมันแห้งหรือว่าน้ำมันบกลงในแก้ว ในแก้วแบบนี้จ้ะ แก้วน้ำแดง มันอาจจะยุบลงอิหยังลงจั่งซี้ หนูก็เปลี่ยน กระดาษทิชชู่ แล้วหนูก็จะมาวางน้ำเลยจ้ะ ถวายน้ำ พ่อพิฆเนศ แม่ลักษมี แม่กาลี ท้าวเวสสุวรรณโณ ปี่เซียะ แม่สาลิกา กุมารน้อย ปิ่นมุก ปุ้มปุ้ย เสร็จแล้วจ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ก็แค่เปลี่ยนน้ำ แล้วก็สิทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง มันเป็นที่พึ่งทางใจอะจ้ะ กับแต่ละคนก็บ่คือกันนะจ้ะ ความศรัทธา หนูก็อยากให้มีแบบว่าอิหยังในช่องหลายๆ แบบบ่ต้องมานั่งกินให้เบิ่งอย่างเดียวแหมจ้ะ ก็อยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่งจั่งซี้แหมจ้ะ หนูก็ขอฝากแหน่เด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่ กดติดตาม เพื่อหนูจะได้มีรายได้ในช่องอีกทางหนึ่งนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า